คุณพ่อชาวอังกฤษพาลูกสาวตะลุยเที่ยวกรุงเทพ พร้อมบอกข้อความสุดประทับใจ พร้อมยังบอกอีกว่าที่นี่เจ๋งกว่าโตเกียว เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากช่อง Ivysdadd ซึ่งคุณเดวิดเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่มาจากสหราชอาณาจักร ได้มีการพาลูกสาวของเขาที่ชื่อว่าไอวี่มาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยทางช่องได้มีการประเดิมวิดีโอการท่องเที่ยวแรกในช่อง YouTube ของเขา ด้วยซีรีส์ของการมาเที่ยวที่ประเทศไทย ซึ่งวิดีโอที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้อยู่ในซีรีส์ Thai Adventure โดยเป็นวิดีโอที่มีชื่อว่า Bangkok Episode หนึ่ง Tuk Tuk and Hilarious Thai Adventure ซึ่งตั้งแต่ขึ้นวิดีโอมานะครับ คนไทยอย่างเราก็ได้ซึ้งกันตั้งแต่ต้นวิดีโอเลยทีเดียว แล้วรวมถึง intro ดังกล่าวก็ยังได้มีการพูดถึงกันในช่องคอมเมนต์อีกด้วย โดยคุณเดวิดได้กล่าวไว้ว่าดังนี้นะครับ นิวยอร์ก ลอสแองเจลิส โตเกียว โอซาก้า เดลี เอเธน บาร์เซโลนา ฟลอเรนซ์ ปารีส เบอร์ลิน อัมสเตอร์ดัม มิวนิก สต็อกโฮล์ม มาดริด โคเปนเฮเกน กลาสโกว์ แมนเชสเตอร์ ลอนดอน เมืองเหล่านี้คือเมืองหลักๆของโลกที่ล้วนแล้วแต่จะเป็นเมืองที่ผมนิยมชมชอบ แต่ในเมืองทั้งหมดนั้นมีอยู่เมืองหนึ่งที่เป็นเมืองยอดนิยมในใจของผม และเป็นเมืองที่ผมยกให้เป็นอันดับที่หนึ่ง และเมืองนั้นก็คือกรุงเทพ คุณเดวิดยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า สามวันสองคืนที่ผมอยู่กรุงเทพ เป็นความสนุกสุดมันทุกรูปแบบที่ผมเจอ ชนะเลิศทุกเมืองที่ผมเคยไปมาทั้งชีวิต จะมีก็แต่เดลีและโตเกียวที่อยู่ใกล้เคียงกับกรุงเทพ แต่ว่าบางครั้งโตเกียวนั้นก็ทำให้เรารู้สึกเดียวดาย แต่ที่กรุงเทพนั้นให้ทั้งความสนุก ความเป็นมิตร ความอบอุ่น การต้อนรับ และแสนจะปลอดภัย กรุงเทพรักษาสมดุลได้ทั้งความเก่าแก่และความสมัยใหม่ ทั้งความเป็นตะวันตกและความเป็นไทย กรุงเทพมอบทั้งความสบายกระเป๋า ขนบธรรมเนียมประเพณี ความสบาย บางมุมก็สุดจะหรูหรา แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็สุดจะเรียบง่ายติดดิน กรุงเทพมีแสงนีออนมากกว่าเมืองไหนในโลกที่ผมเคยเห็นมา มันไม่ใช่แค่ป้ายโฆษณาเท่านั้น แต่ว่าพวกเขาใช้สีของแสงไฟสร้างอารมณ์ให้กับทุกอย่าง ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่สุดวิเศษอย่างแท้จริง ครับผม และนั่นก็เป็นคำกล่าวของคุณเดวิดที่พูดไว้ตอนต้นวิดีโอนะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่พวกเขาจะเดินทางมาที่กรุงเทพ สองพ่อลูกคู่นี้ก็ได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาะสมุยมาก่อนหน้า ซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้เดินทางมาถึงกรุงเทพ พวกเขาทั้งคู่ก็ได้มีการเข้าพักที่โรงแรม Hilton Millennium International และพวกเขาก็พร้อมที่จะตะลุยกรุงเทพต่อไป โดยสถานที่แรกที่เขาได้ไปนะครับ ก็ได้แก่ไอคอนสยาม โดยคุณเดวิดได้มีการกล่าวไว้ในวิดีโอเกี่ยวกับไอคอนสยามนะครับว่า เขาเห็น shopping mall ในโลกนี้มาเยอะแล้ว แต่เชื่อผมเถอะว่าห้างนี้มันจะทำให้คุณตกใจอย่างแน่นอน และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ไปที่ตลาดจอร์จแฟร์ด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากไปถึงคุณเดวิดถึงก็บอกว่า ที่นี่อาจจะเป็น night market ที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งในขณะที่พวกเขาทั้งคู่ได้มีการอยู่ที่ตลาดจอร์จแฟร์นะครับ ฝนก็ได้เกิดตกขึ้นมา ซึ่งในขณะที่เขาทั้งคู่กำลังหลบฝนอยู่ ก็มีนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งได้มีการชวนให้เขาทั้งคู่มานั่งที่โต๊ะ ซึ่งจากเรื่องนี้นะครับ คุณเดวิดได้กล่าวไว้ในวิดีโอว่า สิ่งเหล่านี้คงไม่มีโอกาสเกิดขึ้นที่ลอนดอนอย่างแน่นอน นอกจากนี้ทางคุณเดวิดได้มีการพูดถึงความประทับใจที่มีต่อกรุงเทพอีกด้วยนะครับว่า ในเมืองใหญ่ๆ บางครั้งมันก็จะมีความรู้สึกเงียบเหงา แต่ว่าสำหรับกรุงเทพนั้น พอเริ่มมีฝนตก ทุกๆคนก็เริ่มจับกลุ่มคุยกัน แล้วหลังจากนั้นต่างก็หัวเราะ ซึ่งเขาชอบมากๆกับบรรยากาศแบบนี้ คุณเดวิดยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า อย่างที่ผมเคยได้พูดไว้ที่เกาะสมุย บรรยากาศในกรุงเทพนั้นมันช่างแตกต่างที่ผมได้พบในลอนดอน มันเป็นอะไรที่ดีกว่า ซึ่งสำหรับผมแล้วมันเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจมาก ซึ่งบ้านเกิดของผมอย่างอังกฤษมันหาสิ่งเหล่านี้ได้ยาก ซึ่งในการเดินทางของเขานะครับ ก่อนหน้านี้เขาได้มีการปรึกษาแผนการเดินทางของเขาใน Reddit ซึ่งผู้คนในฟอรัมต่างก็บอกว่าแผนการเดินทางของเขานั้นเยอะเกินไปสำหรับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่กำลังพาลูกสาวเที่ยว ดังนั้นเขาจึงได้รับการแนะนำให้เที่ยวเกาะสมุย แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางมาพักผ่อนที่กรุงเทพ สองถึงสาม วัน ซึ่งคุณเดวิดได้บอกว่าคำแนะนำใน Reddit นั้นมันถูกต้องเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้เขายังบอกด้วยว่าสิ่งที่สื่อตะวันตกบอกว่ากรุงเทพนั้นไม่เหมือนใครนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งคุณเดวิดได้บอกว่าเขาได้เห็นอย่างชัดเจนว่ากรุงเทพนั้นมีความอบอุ่นเป็นมิตรและเป็นเมืองที่ปลอดภัย เขาได้เห็นสถานที่ที่น่ามหัศจรรย์ ผู้คนที่สุภาพและพวกเขาก็ต่างเอาใจใส่ชาวต่างชาติ และนอกจากนี้นะครับในบางช่วงบางตอนของวิดีโอใน episode ที่สอง พวกเขาทั้งคู่ก็ได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวที่ตึกมหานครสกายวอล์ก ซึ่งคุณเดวิดถึงก็บอกว่า ผมเคยอาศัยอยู่ในอาคารใกล้ๆ Canary Wharf ซึ่ง Canary Wharf ก็คืออาคารคอมเพล็กซ์ในกรุงลอนดอนนะครับ โดยเขาได้บอกว่า ผมเคยอาศัยอยู่ในนิวยอร์กเป็นเวลา สาม ปี และเคยใช้เวลาชมพระอาทิตย์บนตึก Empire State หลายครั้ง ผมเคยขึ้นไปบนหอไอเฟล สองถึงสาม ครั้ง แต่ผมต้องบอกว่าอาคารแห่งนี้ในกรุงเทพมันเป็นอีกระดับหนึ่งอย่างแน่นอน และนอกเหนือจากที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ คุณเดวิดกับไอวี่ซึ่งชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นก็ได้บอกเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ในประเทศไทยคุณสามารถหาอาหารญี่ปุ่นได้ง่ายมาก ซึ่งบ้านของเขาในลอนดอนก็มีภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันมีราคาแพงมากแล้วก็ไม่ค่อยจะอร่อยเท่าไหร่ ซึ่งจากวิดีโอดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติและก็รวมถึงคนไทยได้เข้ามาพูดถึงวิดีโอการท่องเที่ยวของพวกเขา ซึ่งคนไทยก็ได้มีการเข้ามากล่าวคำต้อนรับในการมาเยือนประเทศไทยของพวกเขาทั้งคู่นะครับ และนอกจากนี้ยังได้มีการพูดถึง Introduction ในวิดีโอที่น่าประทับใจอีกด้วย โดยคนไทยท่านแรกนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยเขาบอกว่า ขอขอบคุณจากก้นบึ้งหัวใจคนไทยสำหรับคำพูดของคุณที่มีต่อประเทศที่รักของฉัน ขอให้คุณและครอบครัวที่สวยงามของคุณได้รับประสบการณ์ ความทรงจำที่ดีที่สุด และได้พบกับผู้คนที่ดีที่สุดในประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่ได้มาเยือนดินแดนแห่งรอยยิ้ม คนไทยใจดีและสุภาพ ขอบคุณที่มาที่ประเทศของฉัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยความคิดเห็นนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับ เขาบอกว่า สวัสดีเดวิดและไอวี่ ประเทศไทยไม่ได้มีแค่อากาศอบอุ่นเท่านั้น แต่ผู้คนก็อบอุ่นเช่นกัน และสิ่งที่คุณพูดไว้ในวิดีโอนั้น มันทำให้ฉันประทับใจมาก ยินดีต้อนรับและขอให้คุณและลูกสาวมีวันที่ดีในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ก็ได้มีการเข้ามาพูดถึง Introduction ในวิดีโอนะครับ โดยเขาบอกว่า บทนำในวิดีโอเกี่ยวกับกรุงเทพนี้ มันทำให้ฉันขนลุกจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปก็ยังมีการพูดถึง Intro ของวิดีโอนะครับ โดยเขาบอกว่า Introduction มันทำให้ฉันรู้สึกชิล ขอบคุณมากๆ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ขอบคุณที่แวะมาที่นี่ หวังว่าคุณจะพบกับความสุขและประสบการณ์ที่ดี หากคุณต้องการความช่วยเหลืออะไร ก็บอกกับคนไทยทุกคนได้ พวกเราพร้อมช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ในฐานะคนไทยขอขอบคุณมากๆ ที่คุณโชว์ให้โลกได้เห็นว่าเมืองไทยสวยงามอย่างไร ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้ก็เข้ามาพูดถึง Introduction อีกแล้วนะครับ เขาบอกว่า ต้องขอบอกว่าฉันรู้สึกกับวิดีโอมาก ตั้งแต่ช่วง Introduction แล้ว คุณมีความคิดสร้างสรรค์และมีสไตล์ที่น่าดึงดูด ขอให้คุณมีช่วงเวลาดีๆในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับ เขาบอกว่า ไอคอนสยามเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุด และที่นั่นก็ได้รับรางวัลทางด้านการออกแบบในประเทศไทย และรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย หวังว่าคุณจะมีเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจที่นั่น โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า ขอขอบคุณมากๆสำหรับการเลือกมาเยี่ยมเยือนประเทศไทย และขอให้คุณมีช่วงเวลาที่ดีและปลอดภัย มาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ ซึ่งแอดมินไม่แน่ใจเหมือนกันว่าท่านนี้เป็นชาวมาเลเซียหรือชาวต่างชาตินะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เมื่อคุณเดินทางมามาเลเซีย มันก็มีความง่ายสะดวกและปลอดภัยเช่นกัน ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวของสองพ่อลูกเดวิดและไอวี่ที่เขาได้มีการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ